<laughs>
ค่ะ
มาเข้าเรื่องนั้นเลยลูกล่าสุดที่เราออกมาแบบ
เออ โดนทัวร์อีกแล้ว
แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องกฎระเบียบใหม่ของ
อืม ค่ะ
Miss Universe แต่ว่าเรากลับโดนรถทัวร์มาจอดหน้าบ้านเราเต้ไปหมดเลยมันมันเป็นยังไง
เต็มมา
<laughs> มันเป็นยังไงบ้างเออ
อีกแล้วอีกแล้ว
ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะมันก็มันก็เหมือนแบบเราก็แสดงความคิดเห็นในในแบบของเราเฉยๆ
อืม เออเออ
ซึ่งเราก็ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ก็ถามมาก็ตอบไปแค่นั้นเอง
เออ
ตอนนั้นตอนนั้นมีแบบ แฟนคลับถามในไลฟ์ใช่ไหมว่า
ใช่
รู้สึกยังไงกับกฎนี้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ แล้วก็มามีดราม่าในอีกวันหนึ่งแบบ
แม่มองจู
บ่ายโมงไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย คือคือตอนแรกหนูก็ยังไม่รู้หรอกแบบผู้จัดการส่งมาว่าแบบหนูไปทำอะไรอีกแล้ว หนูก็แบบหนูทำอะไรหนูดูซีรีส์อยู่
เออ เออ
<laughs> เออ
เออ
เราคิดไหมว่าคำตอบเราจะแบบเออกลายเป็นดราม่าได้
ไม่คิดไม่คิด ไม่งั้นหนูคงไม่นั่งดูซีรีส์แบบ
ตรงมองตรงลูก
แต่หลายหลายคนก็โฟกัสที่คำคำพูดแบบว่า
ชิลๆ
ซื้อมาก็เออตลกอะไรเงี้ย
มันตลก เออซื้อมาก็ตลกเปลี่ยนกฎใหม่ก็ตลกอะไรเงี้ย เออ
ไม่คือคนน่ะก็คือคนที่ไม่ได้ดูในไลฟ์ทั้งหมดอ่ะเขาก็จะโฟกัสแค่ตรงนั้นน่ะ
เออ เออ
ซึ่งเราก็พูดโดยรวมทั้งหมดอยู่แล้วอะแค่เราแค่รู้สึกว่า เออ บางสิ่งบางอย่างอ่ะ มันควรที่จะเดิมๆของมันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเราก็ต้อง ไปตามที่กฎเขาออกมาอยู่แล้ว เพราะว่าหนูไม่ได้เป็นคนซื้อแล้วหนูก็ไม่ได้อยู่ภายใต้องค์กรเขาแค่นั้นเอง
อืม อืมอืมอืม เราก็เป็นคนที่ออกมาแสดงความคิดเห็นในส่วนตัวของตัวเอง
ใช่ก็ก็ถามมาเราก็ตอบในความคิดเห็นของเราแค่นั้นเอง
เออแล้วกับทัวร์ที่มาลงโกรธเขาไหมลูก
ไม่โกรธค่ะ ก็หนูก็แค่รู้สึกว่าแบบทำไมเอะอะอะไรก็ต้องมาลงที่หนูอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
ความทัวร์บางอย่างนะเขาคือ
อืม
ความทัวร์ได้ความทัวร์บ้างไหม
ไม่ไม่ค่ะ หนูแค่หนูแค่บอกว่าเอ่อต่อไปหนูก็จะไม่ขอออกความคิดเห็นอะไรแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือคือถามมาไม่ต้องมาถามหนู
เออ
เพราะว่าคนน่ะ ก็จะเอาเหมือนไปบอกว่าแบบเนี่ยทำไมไม่เหมือนเดิมเลยไม่เหมือนตอนที่ประกวดใหม่ ๆ แล้วแบบว่าดูเรียบร้อยนู่นนี่นั่นตอนนี้ดูแรงขึ้น คือตอนนั้นน่ะ มันเหมือนเราเป็นเด็กค่ะ แล้วเราก็ไม่รู้ไม่มีศัพท์คำพูดในหัวสมองอ่ะน้อยค่ะตอนนี้มันเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆเลยเพราะพี่กระเทย
เออเออ เอ
เรียกว่าสะสม
เลย
อ
ประสบการณ์เยอะ
ใช่
เออ
เพราะพวกคุณเลยค่ะ
โอ้
แสดงแสดงว่าเราก็หน่อยพอสมควรจากคอมเมนต์ที่แบบต่างๆ
มันก็น้อยค่ะ คือหนูก็เป็นคนเก็บคำพูดคนมาคิดอยู่แล้วอะแต่ว่าแต่ว่าก็นี่แหละค่ะ
เออ
พยายามแบบไม่เปิดไม่อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็พยายามรวบรวมหลักฐานอยู่
โอ้
จริงปะเนี่ย
แต่ไม่ไม่คิดจะฟ้องแต่ว่าแคปไว้
แคปไว้
อ๋อ
แคปไว้ดูเล่น
อ๋อแต่ถ้าถึง
นึกครึมขึ้นมา
นึกครึมเมื่อไหร่
ๆถ้าฝนฟ้าคะนองก็โอเค
เออ
ถ้ามันอะไรมันเกินเลยไป เราก็ควรที่จะแบบ
แคปไปเยอะไหมคะ
ก็เยอะอยู่ค่ะ
<laughs> มีถึง
เพราะว่าเจอทุกรอบ
ไม่คือไม่ใช่แค่หนูแคปคนเดียวนะ มีแฟนคลับแบบ
อ๋อ
ฝากช่วยแคปกันมาเยอะมากแล้วก็ส่งมาให้หนูอ่ะ
อ๋อ
เพราะบางสิ่งบางอันน่ะ ก็คือเกินไป
เออ
หนูไปฆ่าเขาหรือว่าหนูไป
เช่นเช่นเช่น
คือบางคนเขาเหมือนแบบว่าด่าเป็นแบบ อะไรอย่างเงี้ย
โอ้
เออนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โอ้
หนูก็แบบ ฉันทำอะไรคุณหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเออ
กับการที่ทัวร์มาลงแบบนี้เราเรามีแบบเฮ้ย
เกราะป้องกัน
ส่งถึงเออ
ก็ตอนนี้หนูก็ต้องฮีลใจตัวเองก่อนค่ะ
เออ
แล้วก็ยังดีที่ที่มีแฟนคลับที่หลาย ๆ คนก็เข้าใจหนู แล้วก็แล้วก็ให้กำลังใจหนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่แต่หนูก็บอกไปแล้วว่าหนูก็จะเชียร์ในแบบของหนู ไม่ใช่ว่าหนูจะไม่เชียร์นางงามหรือว่าจะไม่อะไรเลยนะ
เออเออ
หนูก็จะเชียร์ในแบบของหนู แต่ว่าหนูขอไม่ออกความคิดเห็นอะไร ถ้ามาถามอะไรอย่างเงี้ยหนูก็จะไม่ตอบอะไรค่ะ
จากเรื่องนี้มีผู้ใหญ่ทาง นู้นเขามีเอฟเฟกต์มาถึงเราบ้างไหม
ไม่มีค่ะ ไม่มีเลย
เออ
ไม่มีก็หนูก็นั่งคุยกับแม่ปุ้ยปกติ
อืมอืม
อืม
แสดงว่าหลังจากนี้อาจจะพูดเรื่องนางงามน้อยลง
ใช่ค่ะ
แต่เราทายแม่นตลอดเลยนะ
อืม
เออโพน้ำตาลอ่ะ
แต่หนูทายที่ไรหนูก็ทัวร์ลงทุกทีอ่ะ
น้ำตาลจอย เออ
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 แล้วมันมีเรื่องเนี้ยพอ
แต่มันก็ตรงตลอด
ไปไปลงคนอื่นบ้างได้ไหม
ไม่น้ำตาลแล้วพอเจอเรื่องเนี้ยที่หนูบอกว่าหนูจะไปเชียร์แอนโทเนียสรุปว่าหนูยังไปอยู่ปะ
เออ เออ
หนูก็ยังอยากไปอยู่ค่ะ ตอนนี้หนูก็กำลังคุยกับสปอนเซอร์อยู่ เพราะว่าหนูก็อยากไปเชียร์
อ๋อ
อ๋อ
น้องโดยส่วนตัวอยู่แล้ว เพราะว่าเราก็เราก็แยกแยะค่ะ คือเราไม่ใช่ว่าเราจะเหมารวม เราน้อยแล้วเราจะเหมารวมไปซะทุกอย่างเลย
เออ
ตอนนี้ก็คืออยากให้กำลังใจแอนโทเนียมากกว่า
อ่าแสดง
ให้คำแนะนำน้องยังไงบ้าง
โอ้ได้คุยค่ะ ก็ก็ได้เจอกันในงานหลายงานมากๆเลยหลังหลังจากน้องมงอะค่ะ
เออ
ก็ได้คุยน้องก็มาขอคำปรึกษาว่าแบบเออหนูต้องไปทำยังไงนู่นนี่นั่น เราก็บอกว่าให้เขาแบบ joy กับทุก moment ที่ได้อยู่ตรงนั้น เพราะว่าถ้าเราไปเครียดอะมันจะออกทางสีหน้าเราชัดเจน เพราะว่าเขาจะเป็นคนที่ออกสีหน้าชัดเจนมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ใช่
เราก็บอกน้องให้คำแนะนำน้องอะไรที่เขาดีอยู่แล้ว เราก็ให้เขาดีมากกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าในความรู้สึกเราแล้วปีนี้ก็มีลุ้น
อุ้ยเราก็ต้องลุ้นทุกปีอยู่แล้ว
อืม
แล้วแฟนๆเชียร์ให้ตั้งหม้อกลับไป
อืม
return
ต้องมอง
แก้มือพอไหมคะสำหรับกฎใหม่ที่เพิ่งโดนทัวร์ลง
อ่ะเออถ้าสมมุติว่าน้ำตาล จะเป็นคนไปประกวดเนี้ยเราพร้อมไหม
ฮัลโหล
กับกฎเนี้ย
ฮัลโหลฮัลโหล เอาเลยค่ะใกล้แล้วค่ะ
จะดีเหรอ <laughs> ไม่หรอกหนูหนูว่าให้ให้ให้คนใหม่
ใกล้แล้วนะคะสำหรับ มินิคอนเสิร์ตของเรานะคะ
ๆเข้ามาดีกว่าค่ะเพราะว่า
เออ
แต่ว่ารอกันสักครู่ในช่วงนี้นะคะสามารถจะมาจับจองพื้นที่
เราก็อยากเห็นศักยภาพของของหลายๆคนที่แบบมาประกวดมากกว่าค่ะ
คือเหมือนคำนั้นของเราคิดว่าเราที่สุด
หน้าเวทีได้นะคะ
ดีที่สุดแล้ว
แล้ว
แฟนๆเตรียมกรี๊ดวอร์มเสียงได้เลยฮะอ๋อ
พอแล้วค่ะพอแล้วให้หนูไป ทำมาหากินแล้วก็เก็บเงินเลี้ยงครอบครัวดีกว่าอะไร
วิธีการวอร์มเสียงเรา
ไม่มีอะไรที่จะต้อง
อย่างเงี้ยค่ะ
อย่างนี้ได้
แก้ตัว
ไม่มีค่ะเพราะว่าทำดีที่สุดแล้ว
เพื่อกรี๊ดให้ทีเจ
โอเค
ตอนขออีกหนึ่งเรื่องค่ะวันนั้นงานแฟชั่นโชว์อ่ะที่ตาลไปเดินแล้วมีแอนโทเนีย
ของเราถูกต้องไหมคะ พอพีเจแสดงมินิคอนเสิร์ตเสร็จเรายัง
วันนั้นงานมัน late จริงไหม
late จริง
มี
เออ
อ่า
late จริงค่ะวันนั้น
ดีเจนะคะ
คืออย่าไปว่าน้องจริงๆอะคือน้องอะทำงานทั้งวันเลยแล้วตอนที่ไปนั้นน่ะน้องก็ไปงานก่อนหน้านั้นมาด้วยมาแต่งหน้าเสร็จแล้วก็ไปงานแล้วก็กลับมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กัน ยังมา scratch แผ่นมาเปิดยังมา mix เพลงให้เราได้สนุกกันต่อเพราะฉะนั้นถ้าใครรู้สึกว่าเฮ้ยติดลม
คือแล้วงานมัน run late ด้วยค่ะ
กับพีเจ
เพราะว่าคนไปเยอะมากๆ
อยู่ต่อกับดีเจ
ก็เลยเหมือนน้องก็อาจจะแบบ late นิดหน่อยอืมเพราะว่าตอนนั้นอะคือหนูเสร็จแล้วหนูก็รีบกลับเลยเพราะหนูปวดหัวมากหนักหัว
ได้ นะคะอ่ะในช่วงนี้ก็สามารถจับจองพื้นที่สามารถไป หา เขาเรียกว่าของว่างเล็กๆน้อยๆทาน
เราแสดงว่าเรายืนยันนะว่าน้องไม่ได้เลท
ดื่มน้ำได้
ใช
งานน่ะเลท
เมื่อสักค่รู่น้ำดื่มม็อกเทลตรงนี้
ใช่ ค่ะ
เอ๊ะขอบคุณ
อร่อยมากดื่มเป็นดูของหอม
ดึงหน่อยให้หน่อยดึงหน่อยให้หน่อย